เพื่อนๆค่ะที่นี่รัฐวอชิงตันอเมริกานะคะ ดอกไม้ป่าบานแล้วแจงให้ดูใกล้ๆนะคะ หอมด้วย มีกลิ่นหอมด้วยแต่ต้องระวังนะคะ เผื่อมีน้องผึ้งออกมาดมด้วยเนาะ อุ้ยสวยจังเลยอุ้ยสวยจังเลย อันนี้นี่แจงไม่รู้ว่าเป็นดอกไม้อะไรนะคะแต่รู้ว่าเขาเป็นดอกไม้ป่านะคะพี่เพื่อนค่ะ สวยเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกานะคะที่นี่รัฐวอชิงตันเนาะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 25 มีนาคมนะคะ เป็นวันที่ แดดออกค่ะมีแดดดีใจมากเลยนะคะเป็นโอกาสทองนะคะ ที่แจง นี่เลย ตั้งใจที่ จะมาทำคลิปด้วยแล้วก็เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซน ที่ชื่อว่า วิลโลเล็กนะคะ ก็เป็น เขตชุมชนที่แจงอยู่นะคะหมายถึง ชุมชนป่าเนาะนะคะ ตะกี้นี้ แจงมาจากทางนู้นนะคะทางนู้นนะคะ ซ้ายมือมีบ้านคนนะคะ ตรงนู้นก็มีบ้านคนนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋าไม่น่ากลัวเลยค่ะ ถ้ามีแดดนะ <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ที่แจง วิเสียงอะไรคะ เนี่ย ธรรมดานะคะอยู่ป่าก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะคะแจงเนี่ยเอามาฝากอันนี้เป็นที่เห็นนี่คือเป็นต้นอินเดียนพัมนะคะกำลัง ออกดอกนะคะ กลิ่นเขาเนี่ยถ้าเอาใบอ่อนๆมาขยี้ดมดูก็ เหมือนกลิ่นของแตงกวาเลยนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋า ได้ยินเสียงนกร้องไหม ที่ดังก๊อกก๊อกนะก็คือนกหัวขวานนะคะนกที่เจาะหาหนอนตามต้นไม้นะคะ ที่ชื่อว่า วูดแพคเกอร์นะคะ เห็นไหมคะได้ยินไหม นะ ปากนกนี่แข็งแรงมากๆนะคะสามารถเจาะ ต้นไม้ได้ทะลุทะลวงเลยนะเขาหาหนอนนะคะ เห็นไหมเสียงมาจากทางนู้นนะคะ นี่นะคะ อู้ ดอกไม้บานแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋า แสงเข้าเยอะไหมเนี่ย บ้านคนก็อยู่ตรงขวามือนะคะ บ้านเขาน่าอยู่น่าอยู่นะคะ แจงไม่แพนกล้องไปนะ เพื่อนๆค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือตอนที่ว่าแจงอยู่เมืองไทยนะคะ พายุเข้านะคะ ต้นไม้ก็เลย เนี่ยค่ะ โค่นล้มนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่ เขาก็เลย เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาพยายามดึงขอนไม้ให้มันตรงนะ พี่พินเพื่อนค่ะ เห็นไหม ใส่ละนก อ้าย เจ้าอยู่ไสแนมบ่เห็น ปุ้นนะ อยู่แถวนั้น อยู่แถวนี้แหละค่ะ เพื่อน ดอกไม้บานเต็มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติไปกับแจงนะคะ ทั้งเสียงแมลงด้วย ดอกแดนนี่ไลออนก็เริ่มบานแล้วค่ะ ที่บ้านเฮาเอิ้นว่าผักขี้เหล็กฝรั่งไหมคะ ที่บ้านเฮาเก็บไปแกงแทนนั่นผักขี้เหล็กไหมคะ เริ่มบานแล้ว แป๊บนึงนะคะ นี่ แดนนี่ไลออนนะคะ เสียงนกนะคะพี่น้อง ต้นไม้ที่เขาถืกพายุโค่นนะคะ โอ้ย นกก็มีความสุขเพราะนกบาดนี้ เห็นบ่คะ ถ้าสังเกตดีๆ นะ จะเห็นนกหลายตัวเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็เห็ดอีหยังบุขึ้นนำต้นไม้นี่เต็มอยู่ คลิปนี้ธรรมชาติล้วนๆ ค่ะ เอามาฝากเนาะ ตะกี้นี่แจงเห็นเป็ดน้ำลอยอยู่เด้อค่ะ โอ้ ยังอยู่อยู่ค่ะ เป็ดน้ำ แต่ว่ามันก็สิซูมยากพี่น้อง โอ้ย ไปค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อ ไปต่อเนาะ นี่เด้อค่ะ เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศที่อยู่ป่าบ้านของแจงค่ะ บ้านคนเห็นบ่คะ บ้านคนเห็นพอลำไรนี่แหละค่ะ จ้า เพื่อนๆเห็นไหมคะน่ะ โอ้ย เนาะ ก็โตน้อยๆนั่นนี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งโตนกเด้อค่ะ โตน้อยๆเองค่ะ จะแม่นเจ้ามีความพยายามเนาะ เบิ่งดูล่ะค่ะ เบิ่งเขาหาหนอนค่ะพี่น้อง เอาไปแล้วค่ะ มีหลายโตพร้อมแม้ แจงได้ยินเสียง อยู่ต้นอื่นก็มีเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้มีเฉพาะต้นนี้ตัวเดียวเด้ เอาไปค่ะ พี่ๆเพื่อนคะ แจงกำลังจะกลับบ้านค่ะ หลังจากที่หยุดพักทำคลิปไปนะคะ <laughs> ทีนี้ก็จะเดินยาวเลยนะคะ แบบไม่พักเลยนะ โอ้ ผักป่าหลายชนิดเริ่มโผล่ดินแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ป่าเนาะ อุ้ย สวยจังเลย นะคะ ถ้าแสงเข้าเยอะเกินขออภัยนะคะ โอ้ย ใบที่ร่วงก็มีพี่น้องค่ะ นี่ ที่ร่วงเต็มพื้นเลยก็มีนะคะ แสดงว่าเขาบานมาหลายวันแล้วเนี่ย นี่นะคะ โอ้ย สวยจังเลยลูก หนูสวยจังเลยค่ะ ว้าย พี่น้องค่ะ เบิ่ง ใบที่โลน ใบกำลังโลนก็มีค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่นะคะ ขาวๆนะคะพี่น้อง อุ๊ย นายเสียงเครื่องบินเว้ย <laughs> เสียบรรยากาศนำเสียงเครื่องบินนี่ล่ะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อค่ะ นี่นะคะพี่น้อง ต้นอีหยังน้อเนาะ บ่ฮู้จัก แต่ว่าดอกเขางามแล้วก็กลิ่นก็หอมเด้อค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ อุ้ย หวังว่าแสงจะไม่เข้าเยอะเกินไปนะคะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เรากลับบ้านกันเนาะ เอาละค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า พอถึงตรงนี้นะคะ ก็จะถึงเพื่อนบ้านแล้วนะคะ บ้านที่ซ้ายมือนะคะ บ้านน่ะ ที่เขาทาสีเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็ส่วนขวามือก็นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะ เอาละค่ะ แจงสาวบ้านป่าขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอทุกท่านได้มีความสุขความเจริญร่ำรวยสำเร็จนะคะ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ เอาละค่ะ แจงก็จะจบคลิปแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้องคะ พอแดดออกสัตว์กะหาวค่ะ นกกะหาว ไปแล้วเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ Thank you all for watching, my friends. Love you always. Thank you so much. Bye bye. ด้วยรักและขอบคุณนะคะ เบิ่งต้นสนพี่น้อง ต้นสนแหม ไปเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ คะ เบิ่งแมลงตัวนี้ บ่แน่ใจว่าเป็นอันเผิ้งบ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูล่ะ จะแม่นลาวมีความสุข เอามีสองตัวค่ะพี่น้อง เห็นบ่